อพยพบทที่ 38 การทำแท่นบูชา เขาทำแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวด้วยไม้กระถินเทศเป็นแท่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาว สองจุดสอง เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตร สูง หนึ่งจุดสาม เมตร เขาทำเชิงงอนทั้งสี่มุมบนแท่นนั้นให้เป็นเนื้อเดียวกับแท่น เขาหุ้มแท่นด้วยทองสำริด เขาทำเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่นนั้น คือหม้อ พลั่ว อ่าง สามง่าม และถาดรองไฟ เครื่องใช้ทุกชิ้นสำหรับแท่นนั้น เขาทำด้วยทองสำริด และเขาทำตะแกรงทองสำริดสำหรับแท่นนั้น ให้อยู่ใต้ขอบในรอบแท่นบูชา และให้ยื่นลงมาจนถึงประมาณกึ่งกลางของแท่น เขาหล่อห่วงสี่ห่วงติดที่มุมทั้งสี่ของตะแกรงสำหรับสอดไม้คาน เขาทำไม้คานด้วยไม้กระถินเทศสำหรับหาม และหุ้มด้วยทองสำริด เขาสอดไม้คานนั้นไว้ในห่วงข้างแท่นสำหรับหาม เขาทำแท่นนั้นด้วยไม้กระดานให้ข้างในกลวง การทำอ่างทองสำริด เขาทำอ่างและฐานรองอ่างด้วยทองสำริดจากกระจกเงาของบรรดาผู้หญิงที่ปรนนิบัติณประตูเต็นท์นัดพบ การทำลานพลับพลา และเขาสร้างลานพลับพลา โดยด้านใต้มีผ้าบังที่ทำด้วยผ้าป่าเนื้อดี ยาว สี่สิบสี่ เมตร มีเสา ยี่สิบ ต้นกับฐานทองสำริดรองรับเสา ยี่สิบ ฐาน แต่ขอติดเสาและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ในทำนองเดียวกัน ด้านเหนือให้มีผ้าบัง ยาว สี่สิบสี่ เมตร กับเสา ยี่สิบ ต้น และฐานทองสำริด ยี่สิบ ฐาน ขอและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ส่วนด้านตะวันตกมีผ้าบัง ยาว ยี่สิบสอง เมตร กับเสา สิบ ต้น และฐานรองรับเสา สิบ ฐาน ขอและราวยึดเสาทำด้วยเงิน ด้านตะวันออกใช้ผ้ายาว ยี่สิบสอง เมตร ผ้าบางด้านริมประตูข้างหนึ่ง ยาว หกจุดหก เมตร มีเสาสามต้น และฐานรองรับเสาสามฐาน และอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ริมประตูข้างนี้และข้างโน้น มีผ้าบางยาว หกจุดหก เมตร มีเสาสามต้นและฐานรองรับเสาสามฐาน ผ้าบางลานโดยรอบนั้นทำด้วยผ้าป่าเนื้อดี ฐานรองรับเสานั้นทำด้วยทองสำริด ส่วนขอติดเสาและราวยึดเสาเป็นเงิน และหัวเสานั้นหุ้มด้วยเงิน และเสาทุกต้นของลานมีราวยึดเสาทำด้วยเงิน ม่านบังตาที่ประตูเข้าลานนั้น ปักด้วยฝีมือของช่างปักเป็นสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่าเนื้อดี ยาว เก้า เมตร สูง สอง เมตร เสมอกับผ้าบางลาน มีเสาสีต้นกับฐานรองรับเสาสี่ฐาน เป็นทองสำริด ขอติดเสาทำด้วยเงิน และส่วนที่หุ้มหัวเสากับราวยึดเสาเป็นเงิน หลักหมุดทุกตัวของพระพลา และของลานรอบพระพลานั้นทำด้วยทองสำริด โลหะที่ใช้ในการสร้างพลับพลา ต่อไปนี้คือบัญชีสิ่งของที่ใช้ในพลับพลา คือพลับพลาแห่งสักขีพยาน ซึ่งได้บันทึกไว้ตามคำสั่งของโมเสส โดยคนเลวีในความดูแลของอิธามาบุตรอาโรนปุโรหิต ส่วนเบซาเลลบุตรอูรีผู้เป็นบุตรของเฮอแห่งเผ่ายูดาห์ทำทุกสิ่งที่พระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสสแล้ว ผู้ร่วมงานกับเขาคือโอโฮลีอับบุตรอาหิสมักแห่งเผ่าดาน เป็นช่างฝีมือ ช่างออกแบบ และช่างปัก โดยใช้ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม กับผ้าป่าเนื้อดี ทองคำทั้งหมดซึ่งเขาใช้ในการสร้างสถานนมัสการนั้น คือทองคำที่มาจากการถวาย มีน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ เงินที่ได้จากชุมนุมชนที่ถูกนับไว้ รวมเป็น สามพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ โดยเก็บเงินคนละ หก กรัม คือครึ่งเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการ จากทุกคนที่ไปจดทะเบียนสำมะโนครัว ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รวม หกแสนสามพันห้าร้อยห้าสิบ คน เงินหนัก สามพันสี่ร้อย กิโลกรัมนั้น เขาใช้หล่อทำฐานรองรับเสาของสถานนมัสการและฐานของม่าน ฐานร้อยฐานใช้เงินหนัก สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม คือฐานละ สามสิบสี่ กิโลกรัม แต่เขาใช้เงินหนัก สามสิบ กิโลกรัม ทำขอสำหรับเสาและหุ้มหัวเสานั้น และทำราวยึดเสาด้วยทองสำริดที่เขานำมาถวายหนัก สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ทองสำริดนั้นเขาใช้ทำฐานประตูเต็นท์นัดพบ และทำแท่นทองสำริด และตะแกรงประจำแท่น และทำเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นนั้น ทำฐานล้อมรอบลานและฐานที่ประตูลาน หลักหมุดทุกตัวของพลับพลา และหลักหมุดรอบลานนั้น